โอมนมัสสิวายะ เห็นความ ฉลาดของพระพรหมแล้วอันนี้แหละคุณจะยอมรับว่าพรหมได้ลิขิตผู้หญิงขึ้นมาด้วยวิธีการอย่างนี้ ท่านก็บอก ทูลพระแม่สติศิวะ พระแม่ ทรงเป็นสตรีคนแรกของจักรวาลไม่ใช่ของโลกนะ ของจักรวาล เพราะฉะนั้นโปรดประทานพรให้ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด พรอะไร ที่พระพรหมขอ ให้ พระแม่เจ้า เมตตาพรสิ่งนั้นคือ ให้พระแม่นั่นแหละ แบ่งภาคมาสู่จักรวาล แบ่งภาคอะไร ให้มาเป็นธิดา ของ ลูกชายพระพรหม เดี๋ยวก็เล่าต่อ ถ้าเผื่อพระเจ้ามีลูกชาย ขอพระแม่แบ่งภาคมาเกิดในสตรีที่เป็นชายาของลูกชายข้าพุทธเจ้า เมื่อสตรีนั้นเกิดมาให้งดงามแช่มจอมีทุกสิ่งทุกอย่างเยี่ยงพระแม่เจ้า เพื่อ ให้ทรงได้แต่งงานกับพระ ศิวะ ขอให้ หลานนะคะ หลานตัวเองแต่งงานกับพระศิวะได้เป็นคู่กัน พระพรหมเป็นไร พระพรหมขอข่าวนี้ ซ่อนอะไรไว้เป็นพ่อตาพระศิวะสิแกพระศิวะท่าน มีพระแม่ อย่าง มีฤทธิ์คู่กันคือฤทธิ์ที่ออกจากร่างท่าน แต่ท่านไม่เคยมีชายา คำว่าศักติศิวานี่คือ อำนาจนะครับ ไม่ใช่ชายาแต่ สตรีที่จะมาเกิดใหม่แล้วมาเป็นคู่ครองท่านเป็นต้องมาเป็นชายาของท่าน พระพรหมเล่นไม้นี้เลย ที่จริง ก็ฉลาดดี ใช้ท่านจนเหนื่อยอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่สำเร็จเอาไงดี เอางี้ดีกว่า แม่ของนี้ก็ขอพระแม่เจ้า ประทานมาขอให้ มาเป็นลูกชายแบบลูกชายถ้ามีลูกออกมาแล้วเป็นพระทักษะประชาบดีมีลูกพระทักษะประชาบดีออกมาเป็นลูกสาวสวยก็กลับมาแต่งงานกับ มหาศิวะ อันนี้ ก็ <laughs> คุณจะว่ายังไงคำกราบทูลในการนี้ทำให้พระแม่ศักติศิวะ คุณว่ากริ้วไหม พอพระทัยมากแม่ คิดดี เพราะว่า ท่านถึงจะมาเกิดอย่างนี้ท่านก็ต้องกลับมาเป็นคู่ครองของพระศิวะอยู่ดี ไม่ยักกะกลิ้ว เมื่ออยู่มาวันดีคืนดีท่านในพระนามของพระแม่ศักติศิวา จะต้องแบ่งภาคไปเกิด เป็น ลูกของทางฝ่ายของ ขอโทษหลานของพระพรหม แล้วก็กลับมาแต่งงานกับมหาศิวะ ดูเผินๆก็ถูกแล้ว มันก็น่าจะพอใจท่านกลับมาแต่งงานกลับมาอยู่ด้วยกันกับพระศิวะ แต่ที่ซ่อนไว้แล้วค่ะ พระพรหมมา กับพระทักษะประชาบดีนั้น ต่อไปก็จะมีอำนาจมากที่สุด ในทวยเทพทั้งหลาย เพราะท่านมีลูกสาวแล้วกลับไปแต่งงานกับมหาเทพซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องนี้จึงเป็นความซับซ้อนนะคะ ของทางฝ่ายเทพ ซึ่งดิฉันก็ นั่งนึกเอ๊ะ ทำไม มันเรื่องมันเขาแต่งมาอย่างนี้ บอกว่ากำเนิดของเทพต่างๆมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้น มันก็ฉันก็เล่าตามที่เขาเขียนไว้ก็แล้วกัน เมื่อพระแม่ สติศิวะ ทรงพอพระทัย ก็เลย พระราชทานอำนาจ แล้วก็บอกสูตรความลับ ว่าจะเกิดผู้หญิงกับผู้ชายเป็นคู่กัน เกิดขึ้นมา ที่จะทำให้คนเป็นคู่กันนั้นเป็นอย่างไร อันนี้ ไปอยู่ไม่ใช่อยู่ในฝ่ายโยคะแล้วค่ะ โยคะนี่เล่มมาเลยนี่ค่ะ ไปอยู่ฝ่ายโยคะแบบตันตระ ว่าถึงการเกิดมนุษย์ ซึ่งดิฉันคิดว่าไม่ว่าไปถึงตรงนั้นแค่นี้นี่ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะตายก่อนหรือจะจบก่อนดิฉันคาดว่า ถ้าจะเล่ากันจริงๆให้ละเอียดถี่ถ้วน คงจะต้องตายก่อนแต่ดิฉันจะเล่าตอนต้นๆให้ละเอียดเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเดิมมัน บรรดามหาเทพทรงกำเนิดขึ้นมาด้วยวิธีการใดตอนหลังๆเรามักจะรู้กันแล้วอะไรที่จะตัดทิ้งได้ก็จะตัดทิ้งเพราะจะเล่าแต่เพียงนี่กำเนิดองค์เดียวนะคะ มหาศิวะนะคะมหานารายณ์เล็กน้อย มหานารายณ์อีกเล่มใหญ่กว่านี้ มหาบรหมา อีกเล่ม เพราะฉะนั้นอะไรที่พอที่จะย่นย่อได้ในตอนต่อไป ก็จะย่นย่อออกมาแต่เรื่องของการกำเนิดมหาเทพทั้งสามพระองค์จะพยายามบอกให้ละเอียดที่สุด เพื่อจะรู้ว่า กำเนิดมหาเทพทางฝ่ายฮินดูกับทางฝ่ายไทยที่เขียนเป็นตำรา ไม่เหมือนกัน วิถีชีวิตของเทพ ที่เรารู้กัน ในประเทศไทยไม่เหมือนกับในพระเวทของฮินดู เพราะฉะนั้น ก็ลองฟังเล่นสนุกสนุกดูก็แล้วกันดิฉันก็ประหลาดใจอ่านมาทุกครั้งก็หัวเราะทุกทีขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ